สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The arcana tarot นะคะ ช่องการดูดวง เพื่อการตื่นรู้และการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นpickacardนะคะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่คุณกำลังกังวลใจอยู่ในช่วงนี้นะคะ เอ่ออยากให้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีเรื่องที่กังวลใจอยู่ในใจอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครหรือไม่รู้ว่าจะตัดสินใจแก้ปัญหาเกี่ยวกับสถานการณ์นั้นยังไงดีก็เลยเกิดความกังวลใจนะคะ ดังนั้นใหม่จึงใช้ไพ่นะคะเป็นสื่อกลางถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าเขาเนี่ยอยากจะกล่าวหรืออยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ดังนั้นนะคะมันอาจจะมีทั้งการที่ตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยกับสถานการณ์ของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้บางท่านอาจจะไม่ได้มีเรื่องกังวลใจอะไร หรือว่าสิ่งที่คุณกังวลนั้นมันถูกแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ตรงกับสถานการณ์ที่ไพ่เกิดขึ้นมานะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งใดที่ดีก็น้อมรับไปนะคะ สิ่งใดที่ฟังแล้วไม่สบายใจหรือไม่ตรงเนี่ยก็ปล่อยผ่านเนี่ยเก็บไปคิดมากนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ บางทีเนี่ยมันเป็นการอ่านแบบพลังงานโดยรวมนะคะ มันก็เลยอาจจะมีทั้งตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างนะคะ มันเป็นการอ่านแบบ แบบที่เพื่อนๆนะคะ มาเจอคลิปนี้นะคะ มีพลังงานที่ตรงกับกับพลังงานของการอ่านไพ่ครั้งนี้ก็อาจจะมาเจอได้ มันจึงไม่เหมือนการอ่านไพ่แบบส่วนบุคคล หรืออ่านดวงชะตาแบบแบบส่วนตัวนะคะ ดังนั้นก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ตอนนี้ก็กองไพ่มีทั้งหมดสามกองนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ เลือกกองที่ดึงดูดใจนะคะ อันนี้คือกองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ เมื่อได้กองที่ดึงดูดใจแล้วนะคะ ไปฟังคำทำนายของกองที่หนึ่งได้เลยค่ะ เรามาดูข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งกันเลยนะคะ นับจากนี้เป็นต้นไปนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าช่วงเวลาที่ที่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ต่อจากนี้เนี่ย เอ่อ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ ที่คุณเฝ้ารอนะคะ เป็นช่วงเวลาของความสำเร็จ ช่วงเวลาของความมีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าช่วงเวลาของการได้รับการยอมรับนะคะ หรือว่า คุณงามความดีอะไรก็ตามของคุณเนี่ยมันถูก บอกต่อเล่าต่อนะคะเป็นช่วงเวลาของของความสุขความล้นเหลือในชีวิตนะคะใหม่ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจออะไรมาหนักหรือเปล่านะคะหรือว่าคุณได้ใช้ความพยายามหรือการได้ทุ่มเทในบางเรื่องราวจนเต็มที่แล้วหรือเปล่านะคะเพราะว่าไพ่ The World เนี่ยมันหมายถึงคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยคุณมีประสบการณ์ในด้านด้านนั้นอย่างโชคโชนนะคะจนวันนี้ เอ่อมันเป็นช่วงเวลาของการเข้าใจโลกด้วยอะค่ะเป็นการการที่คุณเข้าใจแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านมาเนี่ยมันมาเพื่อสอนคุณเพื่อทำให้คุณเติบโตเพื่อทำให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในตอนนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเลยบอกว่าช่วงเวลานั้นมาถึงคุณแล้วนะคะช่วงเวลาที่คุณจะเต็มไปด้วยความสุขนะคะเต็มไปด้วยความอบอุ่นเต็มไปด้วยความเข้าใจโลกนะคะแล้วก็เต็มไปด้วยชื่อเสียงซึ่งซึ่ง <laughs> สอเสืออ่านยากเหลือเกินซึ่งนะคะชื่อเสียงที่คุณได้มาเนี่ยมันได้มาจากการที่ผู้คนยอมรับในตัวคุณนะคะเห็นในความสามารถของคุณชื่นชมตรงนี้นะคะ คุณเองก็รู้ดีแหละหมายเชื่อว่าคุณเองก็รู้ดีว่ากว่าคุณจะนำพาตัวเองมาถึงจุดนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะมันต้องผ่านอะไรมามากมายนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเลยบอกว่าคุณคู่ควรได้รับมันแล้วค่ะเพราะว่าเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าไพ่ถัดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำงานหนักเห็นไหมคะสะบักสะบอมมากนะคะดังนั้นจึงไม่แปลกที่คุณได้ไพ่ The World นะคะเพราะว่า ตัวคุณเนี่ยคุณพยายามอย่างหนักนะคะไม่ไหวก็บอกไหวนะคะพยายามทำทุกทางให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะคะมันเป็นไพ่ของคนที่มากไปด้วยประสบการณ์นะคะเจอปัญหาอุปสรรคมากมายให้แก้อยู่ตลอดนะคะจนวันหนึ่งที่คุณเติบโตคุณได้เรียนรู้กับสิ่งที่มันเข้ามาเยอะแยะมากมายตรงนั้นนะคะแล้วทำให้คุณเป็นคนที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมนะคะแล้วนะตอนนี้คุณไม่ต้องกังวลอะไรเลยค่ะมันเป็นช่วงเวลาของการที่คุณมีความสุขคุณมีความอิ่มเอมใจอีกครั้งหนึ่งนะคะการได้รับความรักการได้รับการยอมรับการมีความสุขนะคะสิ่งเหล่านี้กำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วจากไพ่ The World นะคะดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณกังวลใจหรือว่าเหน็ดเหนื่อยหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะคะแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วนะคะเขาบอกว่าให้ตัวคุณเนี่ยทำใจให้สบายนะคะตอนนี้ ช่วงเวลาดีๆนะคะความมั่งคั่งความเขาเรียกว่า ความล้นเหลือนะคะไม่รู้จะอธิบายยังไงมันอิ่มเอมมากนะคะสำหรับพลังงานของคนที่เลือกกองนี้นะคะความความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะคะความสมบูรณ์พูนพร้อมเนี่ยมันจะเข้ามาหาคุณนะคะเพราะคุณคู่ควรคุณคุณคู่ควรกับมันคุณทำงานหนักคุณพยายามนะคะในสิ่งที่คุณต้องการจะได้มานะคะถ้าใครมาฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ายังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยหรือไม่ได้พยายามอะไรเลยนะคะก็อาจจะไม่ตรงกับคุณแต่ถ้าใครที่มาเลือกกองนี้แล้วรู้สึกว่า เออ ฉันผ่านช่วงเวลาที่มันยากลำบากมาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักที่มันไม่ได้ happy ending การงานหรือการเงินที่มันไม่ได้ดั่งใจ จนคุณต้องพยายามอย่างหนัก เพื่อให้คุณอยู่รอดได้จนถึงตอนนี้นะคะ เขาบอกว่าอีกไม่นานนะคะ สิ่งที่ สมบูรณ์พูนพร้อมนะคะ อุดมด้วยความสุขชื่อเสียงเงินทองต่างๆเนี่ย มันจะเข้ามาหาคุณแล้วนำพามาซึ่งความสุขนะคะ ว้าว ดูเหมือนว่าตัวคุณนะคะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครอง คอยให้กำลังใจคุณอยู่นะคะ เพียงแค่คุณหันไปหรือว่าคุณเชื่อนะคะ ว่ามีสิ่งดีๆนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีผู้ใหญ่นะคะ ที่เขาเมตตาและคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ มันจะทำให้คุณมีกำลังใจขึ้นมากนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าให้ตัวคุณนะคะ หันหน้าไปเผชิญกับปัญหาเลยนะคะ แม้ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันอาจจะเป็นความขัดแย้งหรือเป็นสิ่งที่คุณไม่ถูกใจกับมันนักนะคะ เพราะว่ามันเป็นการที่เราอาจจะต้องไปขัดแย้งกับคนอื่น หรือเราจะต้องไปขยี้ปมปัญหาที่เราอาจจะหลีกหนีมัน หรือว่าพยายามที่จะไม่เข้าไปยุ่งกับมัน เพราะว่าเกรงว่ามันจะมีปัญหาหรือส่งผลกระทบต่อจิตใจและความเครียดของเรานะคะ แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าให้ตัวคุณนะคะ เดินหน้าเลยค่ะ อย่ากลัวนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันไม่มีอะไรเลวร้ายเลยนะคะ สิ่งที่มันเลวร้ายคือความคิดของเรามากกว่า เพราะว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คุณมีทั้งผู้ใหญ่นะคะ ที่เขาเมตตาคุณนะคะ ครอบครัวที่รักคุณนะคะ หรือว่าเจ้านายก็ได้นะคะ รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขาคอยหนุนหลัง คอย support คอยให้กำลังใจคุณอยู่นะคะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจไปในทิศทางใด จะตัดสินใจสู้กับสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันยากที่จะ move ที่จะแบบว่าลุยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะกำลังทำโปรเจกต์อะไรบางอย่าง แล้วคุณกังวลกับมัน คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะทำมันไม่ได้ หรือคุณไม่มีแรงใจ หรือคุณท้อที่จะทำมันนะคะ เขาบอกว่าให้คุณนึกอยู่เสมอว่าคุณมีครอบครัว มีคนที่คุณรัก หรือมีผู้ใหญ่ หรือใครก็ตามที่เขารักคุณอยู่ในสังคมของคุณน่ะ เขาพร้อมที่จะ support หนุนหลังและให้กำลังใจคุณอยู่นะคะ ดังนั้นน่ะ พอคุณคิดแบบนี้ เขาบอกว่าจะทำให้คุณน่ะพุ่งทะยานและมีกำลังใจมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาต้องการจะสื่อเนี่ย เขาก็ต้องการจะสื่อว่าให้คุณนะคะ สร้างกำลังใจนะคะ แล้วคิดเสมอว่ามีคนที่เขาอยู่ข้างหลังแล้วคอยหนุนหลังให้กำลังใจ พร้อม support คุณอยู่ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจไปในทิศทางใดค่ะ คุณอาจจะเจอเรื่องราวที่มันเจ็บปวดใจนะคะ เรื่องราวที่มันไม่ได้ดั่งใจนะคะ เรื่องราวของการถูกหักหลังก็ได้นะคะ หรือความผิดหวังบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ แต่เชื่อเถอะว่ามันจะทำให้คุณเติบโตอย่างมั่นคงนะคะ เป็น King of Pentacles นะคะ เป็นในเรื่องของความที่มีความมั่นคงในเรื่องของอารมณ์ มั่นคงในเรื่องของความคิดนะคะ มั่นคงในเรื่องของการเงินด้วย และมั่นคงในเรื่องของอาชีพนะคะไม่ว่าสิ่งต่างๆที่มันจะเข้ามากระทบจิตใจของคุณมากแค่ไหน มันจะยิ่งทำให้คุณมีความมั่นคง มีความนิ่งมากยิ่งขึ้น มันจะทำให้คุณเติบโตนะคะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าอย่ากังวล อย่ากลัวไปกับสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง เหน็ดเหนื่อยท้อแท้นะคะ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้คุณเติบโตนะคะ เป็นคนที่แบบดีกว่าเดิมมากๆอ่ะ ดีแบบดีจนคุณคิดไม่ถึงว่าเฮ้ยเราเราไปได้ไกลขนาดนี้ได้ยังไงนะคะ แต่ว่ามันจะต้องผ่านช่วงเวลาของการต้องทำงานหนัก ต้องทำความเข้าใจตัวเอง ต้องทำการแบบ ฝ่าฟันกับอุปสรรค ฝ่าฟันกับปัญหาต่างๆมากมาย คุณจะเหนื่อยและท้อมากในระหว่างนี้นะคะ แต่ขอให้รู้ไว้ว่าคุณจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ แล้วอย่ากังวลไปว่าจะไม่มีใครช่วย support หรือให้กำลังใจคุณนะคะ แค่คุณหันมองกลับไปข้างหลัง หรือว่าแค่คุณขอความช่วยเหลือ คุณจะพบว่ามีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีทั้งครอบครัว มีทั้งเจ้านายนะคะ คนต่างๆคอยพร้อมให้กำลังใจคุณอยู่เสมอนะคะ ดังนั้นเนี่ยจงลุยเลยนะคะ แล้วก็อย่า อย่า อย่าล้มเลิกกลางคันนะคะ เพราะว่านี่คือสิ่งที่ทำให้คุณเติบโตแน่นอนนะคะ นี่คือข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคนที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองกันเลยค่ะ ดูเหมือนว่าคุณจะยังมีเรื่องที่ยังไม่สามารถ move on ไปได้นะคะ หรือคุณยังคิดวนอยู่กับมันอยู่นะคะ ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่า มันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องปล่อยมันออกไปแล้วก็เดินหน้านะคะ คุณอาจจะเจอในเรื่องราวของความรักก็ได้นะ หรือว่าในเรื่องของการถูกแทงข้างหลัง หรือการถูกคนใกล้ตัวทำให้คุณผิดหวังหรืออะไรก็ตามนะคะ มันทำให้คุณเจ็บนะคะ เจ็บปวดมาก เราไม่สามารถที่จะ move on ไปได้ในตอนนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเลยเหมือนส่งข้อความมาบอกว่า คุณจำเป็นจะต้อง move on แล้วนะคะ การรักตัวเองในรูปแบบหนึ่งก็คือการที่เรา move on นะคะ ถึงแม้ว่าขาที่เราจะต้องก้าวไปมันจะเจ็บแค่ไหนนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเดินหน้านะคะ เพราะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออดีตนะคะ คนที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดตรงนั้นน่ะ บางทีตอนนี้เขาอาจจะจำไม่ได้แล้วว่าเขาทำอะไรกับเราไว้นะคะ ความเจ็บนั้นมันอาจจะจางไปแล้ว แต่ว่าตัวคุณเองมากกว่าที่ยังกำหินตรงนั้นไว้นะคะ หรือกำมีดตรงนั้นไว้กับมือ ให้มันกรีดเอาตัวเองให้เจ็บอยู่นะคะ ดังนั้นน่ะเขาก็เลยบอกว่าถึงเวลาที่คุณจะต้อง move on แล้วนะคะ หรือว่ามองหาโอกาสใหม่ๆ หรือมองหาสิ่งที่ยังเป็นไปได้ใหม่ๆอยู่นะคะ เพราะว่ามันเหมือนว่าตอนนี้คุณยังมองไปที่อดีตมองในสิ่งที่มันผ่านไปแล้วอยู่ จากเหตุการณ์ที่มันทำให้คุณเจ็บปวดใจอะไรบางอย่าง หรือเหตุการณ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจบางอย่าง คือคุณคาดหวัง เอ่อ คุณคาดหวังในสิ่งนั้นนะคะ แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างที่หวังก็ได้เช่นเดียวกัน มันเลยทำให้คุณรู้สึก ฉันต้องได้สิ อะไรแบบนี้นะคะ ทำไมมันไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง ซึ่งเขาบอกว่ามันทำให้คุณเสียเวลานะคะ แต่ใหม่เชื่อว่าอีกไม่นานนะคะ ตัวคุณจะได้ตื่นรู้ตรงนี้นะคะ เพียงแต่ว่านี่เป็นสิ่งที่ข้อความของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกคุณมาเท่านั้นเอง แต่ว่าจริงๆแล้วหลังจากนั้นคุณจะได้เรียนรู้ตรงนี้นะคะ ว่าจริงๆแล้วคุณควรจะปล่อยวางตั้งนานแล้วในสิ่งตรงนี้นะคะ มันจะทำให้คุณได้ค้นพบแล้วก็เข้าใจตัวเองนะคะ เป็นเหมือนอีกบทเรียนหนึ่งชีวิตที่คุณจะได้ทำความเข้าใจอารมณ์ตัวเอง จัดการสติจัดการอารมณ์ตัวเองว่าเฮ้ยเมื่อเกิดสภาวะอารมณ์แบบนี้คุณจะจัดการอารมณ์แบบนี้ยังไงอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็น The Hierophant นะคะ Hierophant ก็คือคนที่มีกุญแจเห็นไหมคะ มีกุญแจมีความรู้นะคะ เข้าใจตัวเองนะคะ เต็มไปด้วยสติปัญญาและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนะคะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าเมื่อคุณผ่านตรงนี้ได้อะคุณจะเป็นกำลังใจให้กับผู้คนนะคะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนที่เขายังไม่สามารถผ่านสถานการณ์นี้ไปได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยจง move on นะคะ เพื่อไปสร้างสิ่งใหม่ๆดีๆให้กับตัวเอง เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง และไปสร้างสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ คุณเป็นคนฉลาดนะคะ คุณเป็นคนฉลาด และเป็นคนที่โดดเด่น ด้วยความรู้ความสามารถของคุณเองนะคะ คนที่เลือกกองนี้เป็นคนที่ฉลาดมากนะคะ ฉลาดทางความรู้นะคะ ฉลาดทางปัญญา ฉลาดในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรเนี่ย มัน มันทำให้คุณได้เรียนรู้อยู่เสมอ แล้วคุณจะไม่ได้ปล่อยผ่านเหตุการณ์นั้นง่ายๆ คุณจะเอากลับมาคิดทบทวนเพื่อมองหาบทเรียนดีๆให้กับตัวเองนะคะ เพียงแต่ว่าบางสถานการณ์ที่มันรู้สึกว่าหนักหรือว่ากระทบกับจิตใจคุณมากๆ คุณอาจจะยัง move on ไปไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรนะคะ คุณจะรับมือกับมันได้ดี ด้วยความรู้ความสามารถสติปัญญาของคุณนะคะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเนี่ย คุณยืนเหนืออยู่แล้วนะคะ มาวินอยู่แล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการทำงานในบริษัทเนี่ย ถ้ามีโปรเจกต์อะไรมา เจ็ด คนเนี่ย คุณอ่ะคือ number one ที่โดดเด่นที่สุดใน เจ็ด คนนั้นนะคะ ด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ของคุณนั่นแหละค่ะ แล้วยิ่งประกบด้วย The Hermit นะคะ The Hermit คือคนที่ เขาเรียกว่ารักสันโดษอยู่กับตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็พึงพอใจกับการที่อยู่กับตัวเอง เพราะมันทำให้เขาเข้าใจสภาวะของตัวเองได้ดีว่า เฮ้ยนะตอนนี้เราต้องการอะไรนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีสตินะคะ เป็นคนที่ชอบความเงียบ แล้วก็ชอบใช้ในเรื่องของความคิดเงียบๆในการคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆได้ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเลยบอกว่าเอ่อคุณมีปัญหาอะไรอ่ะคุณจะผ่านมันไปได้เสมอนะคะ เพราะว่าคุณจะได้เรียนรู้กับมัน อย่างที่บอกว่าเป็นคนฉลาดมากๆนะคนกองนี้นะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรเนี่ย คุณจะใช้สติในการนำทางแก้ปัญหา สิ่งต่างๆได้ดีนะคะ อืม ถ้า ถ้าสิ่งที่ทำให้คุณกังวลใจหรือคุณทุกข์ใจอยู่ตอนนี้เป็นในเรื่องของความรักนะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณ move on ได้นะ ถ้าคุณ move on ได้แล้วก็เขาเรียกว่า ไปโฟกัสในสิ่งที่ ในสิ่งที่มีคุณค่าและมีความหมายกับตัวคุณเองน่ะ มันจะทำให้คุณมีกฎของแรงดึงดูดอะ ดึงดูดในเรื่องของความรักดีๆเข้ามานะคะ คุณจะยังได้พบความรักดีๆ ความรักที่คู่ควรกับคุณด้วยนะคะ เพราะมันขึ้นไพ่ Two of Cups มานะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักก็เป็นในเรื่องของการได้รับ โอกาสใหม่ๆ หรือการได้แลกเปลี่ยนอะไรบางอย่าง เช่นการสมัครงานก็ได้นะคะ ถ้าไปสมัครงานเนี่ย บริษัทนั้นเขาก็รับคุณแน่นอน เพราะเขาเห็นในความสามารถของคุณนะคะ หรือแม้กระทั่งการทำธุรกิจก็อาจจะมีแนวโน้มว่าได้ทำธุรกิจกับเพื่อนกับ partner อะไรแบบนี้ ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ อันนี้ต้องดูว่าเรื่องที่คุณกังวลใจอยู่เนี่ย มันเป็นเรื่องใดนะคะ แต่ว่าบอกได้เลยว่าเอ่อมันมีมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปนะคะ จะมีโอกาสได้รู้จักคนใหม่ๆจากตรงนี้นะคะ เนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาจริงๆด้วยนะ ไม่รู้ว่าเป็นรักใหม่ งานใหม่ หรือว่า partner การทำงานอะไรใหม่ๆก็ตาม แต่มันทำให้คุณกระชุ่มกระชวยมาก แล้วบอกเลยว่า work และปังนะคะ ดังนั้นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเลยบอกคุณว่าให้คุณนะคะ move on จากสิ่งเก่าๆเถอะ มันมีสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมที่คุณจะรู้สึกว่าแบบน่าจะ move on ตั้งนานแล้วอะค่ะ คุณรู้สึกว่าแบบโหสิ่งที่ฉันเฝ้ารอมาตลอดอะคือสิ่งตรงนี้นี่เอง ถ้าฉัน move on เร็วกว่านี้ ฉันคงจะเจอสิ่งนั้นเร็วกว่านี้ขนาดนั้นเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ ที่อยู่ในจิตใจของคุณในตอนนี้นะคะ ขอจงเอ่อเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ใช้สติปัญญาของตัวเองคิดทบทวนให้ดี แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหา ค่อยๆออกมาจากตรงนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความรัก สังคมใหม่ๆ เพื่อนใหม่หรืออะไรก็ตามที่มันนำพามาซึ่งความสดใสให้กับคุณนะคะ สร้างความมีชื่อเสียงความน่าเกรงขามอำนาจ The Emperor ต่างๆ ให้กับคุณด้วยนะคะ The Emperor คือความเป็นคนที่มีอำนาจมีชื่อเสียง เป็นคนที่น่าเกรงขามนะคะ คน คนที่เลือกกองเนี่ย เป็นคนที่การใช้คำพูดเขาก็ดี พูดอะไรคนก็เชื่อด้วยนะคะ คนที่เลือกกองเนี่ย หนึ่ง ฉลาดนะคะ เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่นิ่งแล้วก็สุขุมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีสติด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันเป็น มันเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดผู้คนให้เข้าหาคุณนะคะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องที่คุณกังวลใจเนี่ยไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ ถ้า move on ได้ move on เลยนะคะ มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายของเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามกันต่อเลยนะคะ เรามาดูกันต่อสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามเลยนะคะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณนะคะ ว้าว The Sun นะ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะคะ ใหม่จะให้ดูหน้าไพ่เลยนะ หน้าไพ่สื่ออารมณ์ได้ดีมากนะคะ เห็นนกไหมคะที่กำลังบินผ่าสายฝนอยู่นะคะ ด้านหลังของฉากตรงนี้มีแสงพระอาทิตย์อยู่เห็นไหมคะ แสงอาทิตย์นั้นนะคะ ในความหมายของไพ่ก็คือความสดใสหรือสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าด้านหน้าเป็นพายุที่มืดมนนะคะ ใหม่ให้อารมณ์เหมือนคนที่เลือกกองที่สามอาจจะผ่านช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันยากลำบากสำหรับตัวคุณเหลือเกิน คุณอาจจะมองไม่เห็นทางไป คุณอาจจะไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อ หรือทำมาเยอะจนรู้สึกว่า มัน มันจะไปได้อีกไหม คือไม่ไหวแล้ว เริ่มเหนื่อย เริ่มอ่อนแรงนะคะ เริ่มเหมือนรู้สึกว่าเป็นนกที่บินกลาง กลางพายุนะคะ ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่า สิ่งที่คุณรู้สึกว่า คุณเหนื่อยกับมันนะคะ หรือคุณพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะคะ ตอนนี้แหละที่มันใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ฟ้าหลังฝนกำลังมา สิ่งดีๆกำลังจะมาแล้วนะคะ เออ ใหม่อยากจะแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวมากนะ ใหม่เคยเป็นคนที่แบบทำงานหนักมากๆ หนักจนแบบ จนเหมือนกับไม่ไหวแล้วอะ จนอยู่ในสภาวะที่ทิ้งตัวแล้วอะค่ะ คือแบบไม่เอาอะไรแล้ว คือทำมาเยอะแล้วจนไม่อยากทำแล้ว แต่อยู่มาวันนึงพอ พอเหมือนจุดที่เราใกล้จะจมน้ำอะ เหมือนเราเหนื่อยเราอยู่ในภาวะทิ้งตัวแล้วอะ มันก็มีเรื่องราวดีๆเข้ามาค่ะ เหมือนเราทำมาถึงจุดนึง ทำจนมากพอแล้ว แล้วสุดท้ายอะ พอเราแบบ พอเราหยุดทำอะไรอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนแบบความสว่างสดใสหรือความดีมันก็เริ่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนมาเสริมๆกัน พอเราแบบ พอเราจะไม่ไหวแล้วอยู่ดีมันก็มีเรื่องราวดีๆเข้ามาอะไรแบบเนี้ย พลังงานของคนที่เลือกกองที่สามก็เช่นเดียวกันนะคะ มันกำลังมีเรื่องราวดีๆเข้ามาหาคุณอยู่นะคะ ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันมีอะไรที่ต้องจัดการเยอะเหลือเกินนะคะ มีอะไรที่มีปัญหาที่เยอะมากนะคะ แล้วทำให้ตัวคุณรู้สึกเหนื่อย ใช่ค่ะ ตัวคุณรู้สึกเหนื่อยจริงๆ เพราะว่ามันมีอารมณ์ของ The Moon คือการหยุดพักนะคะ แต่ว่า สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากจะสื่อกับคุณนะคะ เขาบอกว่าใจเย็นๆ เหนื่อยก็พักได้นะคะ แต่เชื่อเถอะสิ่งดีๆกำลังจะมาหาคุณ มาตอนช่วงที่คุณกำลังรู้สึกว่าจะหมดแรงนี่แหละ แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เองโดยสัญชาตญาณเลยว่า เฮ้ย มันมีสิ่งดีๆเข้ามาจริงๆ ตอนที่คุณอยู่ในสภาวะทิ้งตัวนี่แหละค่ะ เออ เหมือนที่ใหม่บอกอะ พอจะทิ้งตัวแบบไม่เอาละ ฉันเหนื่อย ฉันไม่อยากทำอะไรละ ฉันอยากอยู่เฉยๆกับครอบครัวฉัน แบบนี้ละค่ะ แล้วมันก็จะมีแบบปาฏิหาริย์ มีความมิราเคิล มีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลไปนะ ถ้าเหนื่อยก็พักนะคะ เหนื่อยก็ทิ้งตัวได้ แต่อย่าทิ้งความหวังว่ามันยังมีสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่นะคะ จะเหนื่อยจะพักยังไงก็ได้ แต่อย่า อย่า อย่าเปลี่ยนความคิดเป็นพลังงานด้านลบนะคะ จะพักเนี่ยนอนหลับก็หายนะ แต่ตื่นมาเนี่ย ความล้มเหลวเงินทองหรืออะไรที่เราพยายามมาน่ะ มัน มันไม่มีทางเกิดขึ้นเพียงแค่เราหลับแล้ว แล้ว แล้วตื่นมาแล้วมันจะมีเงินขึ้นมานะคะ เหนื่อยก็แค่นอนแต่เงินทองเนี่ย ถ้าไม่ทำเนี่ยมันก็ไม่มาอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ จงนะคะจงเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง เชื่อในสิ่งที่คุณทำมา เชื่อในความดีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพยายามนะคะ เหนื่อยก็แค่นอนพักค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกให้นอนพักได้เลยนะคะ แต่ว่าความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อมั่นในคุณงามความดี เชื่อมั่นในความดีของตัวคุณเอง อย่าล้มเลิกตรงนี้ไปนะคะ มันกำลังมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณอยู่นะคะคุณ คุณทำมาได้ดีมากแล้วอะค่ะ พยายามจัดการได้ทุกอย่างได้เป็นอย่างดี แล้วคุณเป็นคนที่ฉลาดจัดการทุกอย่างได้เก่งด้วย ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ เนี่ย มันมีไพ่ของสิบดาบ สิบดาบคือการจบสิ้นนะคะ การจบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหว คุณจะตายเอาให้ได้ แบบนั้นล่ะค่ะ เหนื่อยจนแทบขาดใจอะไรแบบเนี้ย คือใหม่เข้าใจคนที่เลือกกองนี้เลยนะ เพราะว่าใหม่ก็เคยเป็นแบบเหนื่อยแบบไม่เอาแล้ว แบบไม่อยากตื่นมาทำอะไรเลย รู้สึกว่าแบบชีวิตมัน มันเหนื่อยอะไรขนาดนี้ มัน มันคงไม่เหนื่อยได้มากกว่านี้แล้ว อะไรแบบนี้ค่ะ อารมณ์เดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันไม่ดีมันกำลังจะจบไปนะคะ แล้วคุณจะมีชื่อเสียงนะคะ เป็นเหมือน เดอะสตาร์ นะคะ ได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงต่างๆ แต่ว่าแน่นอนแหละ มันต้องผ่านการทำงานหนัก คุณถึงจะได้เป็น เดอะสตาร์ เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ กว่าที่จะลืมตาอ้าปากได้พูดง่ายๆ มันต้องผ่านการทำงานหนักที่แบบหนักมากอะไรแบบนี้นะคะ ใหม่ก็เลยจะสอนตัวเองจะบอกตัวเองอยู่เสมอว่า เฮ้ย เวลาเราเหนื่อยเราก็แค่นอนหลับไป แต่หนี้หรือภาระหรือการเงินน่ะ มันมันไม่มีทางหายนะหนี้สินน่ะ นอน นอนแล้วตื่นมามันไม่มีทางหายอะหนี้สินน่ะ ยังไงมันก็ยังคงอยู่ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องก้มหน้าลงมือทำไปนะคะ แต่ว่าอย่าขาดความเชื่อมั่นในตัวเองหรือเชื่อในสิ่งดีๆนะคะ อืม ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเลยบอกว่าอดทนอีกนิดนึงนะคะ ความเหนื่อยยากลำบากต่างๆ มันกำลังจะจบสิ้นไปแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้รับชื่อเสียงได้รับเงินทองได้รับความดีงามต่างๆ ที่มันคู่ควรกับคุณ แต่มันต้องทำงานหนักนิดนึงนะคะ หลังจากนี้ไปนะคะ คุณจะเต็มไปด้วยแบบ คุณจะเต็มไปด้วยพลังงาน เต็มไปด้วยไอเดียสร้างสรรค์ เต็มไปด้วยพลังงานในการทำอะไรใหม่ๆอะค่ะ คุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองเลย พอคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในทิ้งตัวแล้วไม่อยากทำอะไรแล้ว อยู่ดีๆมันจะมีอะไรขึ้นมาที่มันเป็นโอกาสใหม่ๆให้กับคุณน่ะ มาแบบ มาแบบงงๆจนคุณรู้สึกว่ามันมาได้ไงอะ ตอนที่ฉันไม่อยากทำอะไรแล้ว อยู่ดีๆคุณก็มีความหวังขึ้นมาจากการได้รับโอกาสหรือได้รับโปรเจกต์อะไรบางอย่าง ซึ่งมีแต่คุณที่ทำได้ด้วยนะอืม ลองไปดูนะคะว่ามีใครเนี่ย ในช่วงนี้พยายามติดต่อมาหาคุณเพื่อจะชวนทำโปรเจกต์หรืออะไรหรือเปล่านะคะ หรือตัวคุณอาจจะมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่คุณอยากจะทำก็ได้ หลังจากที่คุณอยู่ในจุดที่ขอพักก่อนไม่อยากจะทำอะไรละ อยากจะอยู่เฉยๆยิ่งทำยิ่งเจ็บตัว แต่กลายเป็นว่าคุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งมีแต่คุณเท่านั้นที่ทำได้ ต้องเป็นคุณที่เป็นคนเริ่มต้นทำเป็นคนแรก แล้วมันมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จสูงมากๆด้วยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ การประชาสัมพันธ์ การบอกต่อเยอะๆนะคะ การออนไลน์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ในเรื่องของการทำออนไลน์เนี่ยก็ค่อนข้างจะ work มากๆด้วยนะคะ การสื่อสารหรือการกระจายออกไปเนี่ยทำได้ดีมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเอ่อไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าอดทนอีกนิดนึงนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ คุณจะเต็มไปด้วยพลังในการทำอะไรใหม่ๆ แล้วมีแค่คุณนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์และทำได้เพียงคนเดียว โดยการอาจจะใช้ในเรื่องของการประสานงาน การพูดกระจายออกไป การใช้คำพูดก็ได้นะคะ หรือการใช้เสียง หรือแม้กระทั่งการทำออนไลน์ให้คนรู้จักเยอะๆ ก็ปังเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ หวังว่าคลิปที่ทำในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ อะไรที่ใหม่พูดผิดๆถูกๆตะกุกตะกักก็ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเอ่อเวลาอ่านไปก็อินไปเนาะ บางทีพลังงานมันมันแบบล้นล้นลนลนอะไรแบบนี้ รู้สึกแบบตื่นเต้นกับกับการอ่านหน้าไพ่แต่ละกอง ก็อาจจะมีพลังงาน energy ที่มันล้นเหลือไปบ้าง ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ใหม่ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ